เหมือนดังสายฟ้าฟาดลงวาง กลาง ดวงใจ แม่วิเชียรมาจากไป ใจห่วงหา รม โพทองที่รัก มาจากลาง อานิจจา ความตาย ไม่แน่ กุศลา กุศลัง กุศลา กุศลา โอ อา นิจจา นความตาย ชีวิตเรา ก็เท่านี้ ยากจนมั่งมี หนีกันไม่ได้ ให้ใจเข้าออกบอกกันให้รู้ ให้ใจเข้าออกบอกกันให้รู้ เกิดดับสลับอยู่นาทุกคนไป ช่อระกำ
เอ้ยดอกรังใหญ่ ช่อ ระกำเอ้ยดอกรังใหญ่ รักกันเพียงไหนและจะต้องไกลกันเราเอ้ย
ประวัติย่อๆขอลิขิต เรื่องราวชีวิตนับวางไว้ แม่วิเชียรศิริวงษ์ ลูกหลานนั้นจง จดจำไว้ ว่าพ่อทองหยดแม่จรัส ผู้ประเสริฐผู้ให้ กำเนิด ว่าเกิดเป็นกาย 2491คือพศ คือกำเนิดเกิดกองนาผู้วางไว้ ว่ามีพี่น้องรวมท้องเก้าคน ฝ่าฟันดันดน ไม่เดียว ได้ โชคชะตา ฟ้าลิขิต หมุนเวียนเปลี่ยนทิศ ชีวิตต่อไป ช่อระกำ
เอ้ยดอกรำไย ช่อ ระกำเอ้ยดอกรำไย รักกันเพียงไหน ก็จะต้องไกล กันเราเอ้ย
สู่วัยสาวและถึงคราวมีคู่ พอจะลอเป็นผู้ อยู่เคียงกาย ได้อยู่กินสร้างถิ่นฐานว่ามี บุตรร่วมกัน สี่ชนาย ว่าคุณชาติและคุณวิเชษฐ์คุณ อภิชาติแม่รัชนกตามประวัติละเป็นคนสุดท้าย ว่าคุณวิเชษเสียชีวิตแล้วน้องเหลืออีกสามช่อแม่เชียนก็ตั้งให้ ท่านก็ร่างไอ้สร้างตัว ท่านก็ร่าง สร้างตัว จนมาเป็นครอบครัว ไม่อาย ใคร ชอ
ระกำเอ้ยดอกรำไย ชอ ระกำเอ้ยดอกลำ
รักกันเพียงไหนก็จะต้องไกลกันเลย คาดไม่ถึงนะซึ่งเหตุการณ์ นะคาดไม่ถึงละซึ่งเหตุการณ์ ว่าจะมาถึงวันละที่เลวร้าย ล้มป่วยกระทันหัน ส่งโรงพยาบาล โดยทันใด วันที่ 28 พฤษภา ลูกยิ้มถามว่าแม่จะสู้ไหม แม่จะสู้อยู่กับลูกหลาน ว่าแม่จะสู้อยู่กับลูกหลานถึงแม่จะทรมานแม่จะทนไหว วันที่ 31ละว่าพฤษภา แม่วิเชียรบอกว่าแม่คงทนไม่ไหว เปลวไฟ นะที่ปลายเทียน เปลวไฟ นะที่ปลายเทียนลิบหลีจวนเจียนแทบจะขาดใจ แพทย์ยื้อยุดสุดความสามารถแพทย์ยื้อยุดละสุดความสามารถแต่ต้องแพ้มัจจุราชไปจนได้ จนมาถึง2 มิถุนา จนมาถึงวันที่2 มิถุนาโออังนิจจา น้ำตาไหล บ่ายโมง35 นาที ว่าบ่ายโมง35 นาที แม่วิเชียรคนดีก็หมดลมหายใจ ช่อระกำเอ้ยดอกลำไย
ระกำเอ้ยดอกลำไย รักกันเพียงไหนและจะต้องไกล กันเราเอ่ย
แม่จากไป อะไร รัก แม่จากไป นออะไร รักสุดที่จะหัก ว่าความตาย ไม่อาจฝืนคืนชีวัน ว่าสุดฝืนกลืนกลั้น ที่หวันไหว ด้วยคุณงามและความดี74 ปีแม่เชียนทำไว้ ประนมกรวิงวอนฟ้า ประนมกรวิงวอนฟ้า เหล่าปวงเทวา ขอวอนไหว จงมารับนะแม่กลับสวรรค์ จงมารับแม่เชียนกลับสวรรค์ สู่ชั้นลวิมานในเมืองใหม่ ว่าผลบุญ หนุนนำพาสู่ภพภูมิภายหน้าที่สดใส ลูกหลานอยู่หลังขอตั้งจิต น้อมบุญเอาทิศ ผลบุญให้9 มิถุนาขอจารึก9 มิถุนาขอจารึก และในความรู้ กวันสุดท้าย ส่งแม่ได้ไว้ที่เชิงตะกอน ส่งแม่ได้ไว้ที่เชิงตะกอนแม่ วิเชียร ศิริวงษ์จา ลา ก่อน สุดอ่าง ลาย
ขอบคุณแม่ดวงวิญญาณครับขอบคุณพี่วิเชียรศิริวงศ์ รับมือได้เลยนะครับ